กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมแมนนะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวบ้านตากล้องโอ้ใกล้เกิน <laughs> เราจะมารีวิวบ้านตากล้องนะทุกคนนะแล้วขอสัมภาษณ์นะครับว่าบ้านหลังนี้เราสร้างมาทั้งหมดเนี้ยกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5-6 ปีแล้วได้แล้วครับ
แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
เกือบเกือบล้านครับ ประมาณ
โอ้โห
ห้าประมาณ600,000กว่าบาทครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเราจะมาดูข้างบนกันนะครับ นี่คือวิวข้างบนนะครับ บรรยากาศนี่อยู่ทางนี้ครับ จะเป็นพวกทิวเขานะครับ ทุกคนดูนี่ นี่คือจะเป็นพวกทิวเขานี่จะเป็นทางหมู่บ้านนะครับ นี่จะเป็นหมู่บ้าน อันนี้ประมาณชั้น3นะครับ นี่คือชั้น3โอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่เราจะลงไปข้างล่างกัน ตามมาดิ เราจะลงไปข้างล่างกันครับ นี่คือที่ก่อสร้างนะทุกคน ยังทำไม่เสร็จเลย โอ้โห อุปกรณ์สร้างเราไม่ยุ่งดีกว่า เราลงไปข้างล่างชั้น2กันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาขึ้นเก็บ ให้ตากล้องลงตากล้อง เดี๋ยวให้ผมลงก่อน บรรยากาศนี่คือประตู ห้ามออกไปเด็ดขาดนะครับ ใครออกไปคือตาย ดูนี่ มันเปิดได้ไหม
ได้
ดูนะครับ โอ้โห ทุกคนสูงมาก ทุกคนดู โอ้โห my god ไปเสียว นี่ก็จะเป็นประมาณ ตอนแรกก็ว่าจะสร้างตรงนี้ใช่ไหม เราปิดไว้ก่อน เราไปดู ระเบียงหน้าบ้านกัน อันนี้ไม่ใช่หน้าบ้านนะฮะทุกคน ดูนี่ เอาของเราออกไปได้อีก ทุกคนตามมา นี่คือเศษขยะ เดี๋ยวผมตกลงไปเนี่ยเรียบร้อยนะฮะทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคน ชั้น2นี่สร้างมากี่ปีครับ
ชั้นสองเหรอ
ชั้น2สร้างมากี่ปี
ไม่ เท่าไหร่วะไม่ถึง4-5 ปี
อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันครับ ประมาณนี้แหละครับ ตามมาครับ เชิญทางนี้ครับ นี่จะมาดูห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำนะครับทุกคน น่าจะเป็นห้องน้ำรวมมั้ง น่าจะใช่ครับ เหมือนกันครับ มี2ห้องครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็น เพราะว่า บ้านน้องจะเป็นร้านซ่อมนะทุกคน มันจะมีแต่รถเยอะนิดหน่อยนะ ก็จะมีรถเยอะนิดหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรรกเลย
รกมากครับ ไม่ยุ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาไปดูหน้าบ้านกันไหม มีเด็กน้อยนั่งเล่นเกมสัมภาษณ์ดีกว่า ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา
อ้าว ไม่พูดครับ <laughs> ไปดีกว่า บ้านน้องก็มีประมาณนี้แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยครับ เออ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย